We rise up from the dust and claim our throne.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel นะครับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็คืนนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับในส่วนของ2กิจกรรมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยฮะ นี่ฮะเป็นกิจกรรมแรกนะครับผมก็เป็นในส่วนของ Lucky Royale ใหม่นะครับในส่วนของปืนคอร์สหรือว่าคอร์ดนะไม่รู้สิมันน่าจะเป็นปืนคอร์ดเนาะพี่อ่านว่าคอร์ดนะทุกคนนะขออ่านว่าคอร์ดแล้วทุกคนไม่รู้ว่าผิดยังไงนะทุกคนนะแต่ ก็ประมาณนั้นแหละอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นในส่วนของชุด Fake Four นะครับก็เรียกได้ว่ากลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะในส่วนของ จำไม่ได้นะว่าชุดของ Lazy Roxy นะครับผมกับ ไอจำไม่ได้แล้ว URBTJ นะทุกคนนั่นแหละ2ชุดนี้ก็กลับมาแล้วนะครับในตู้สุ่ม Lucky Royale นั่นเองนะครับ600เพชรนั่นเนาะแต่ว่าพี่มีแล้วนะครับแต่คืนนี้เราก็จะมารีวิวในส่วนของ skin ปืนใหม่นะครับในส่วนของปืนขอดเนาะโอเคเนาะทุกคนพี่ก็มีบัตรอยู่108ใบอยู่แล้วนะฮะเรียกได้ว่าค่ำคืนนี้พี่ก็คงไม่ต้องใช้เพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไปเลยฮะ นะครับ10ใบแรกฮะเลนลักกี้มีอยู่ประมาณ50เฮ้ยสีทองเหรอ ไม่ใช่อะปืนไม่ได้สีทองอะ เฮ้ย อ้าว ได้เลยเหรอ เฮ้ย10ใบเองนะ10ใบได้ถาวรเลยทุกคนฮัลโหล ได้โคตรไวโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปืนกันเลยครับผม เนี่ยฮะก็จะเป็นหน้าตาของปืนขอดนั่นเองนะครับผมก็เป็น skin แรกเลยนะฮะเรียกว่ามีเอฟเฟกต์เลยทุกคน ก็อาจจะ skin ในบวกของในส่วนของ damage นะครับ damage 1นะฮะแล้วก็ range นี่ก็คือแบบระยะเนาะทุกคนเนาะระยะ2นะครับแล้วก็ลบในส่วนของ reload speed นั่นเองก็คือลบในส่วนของความเร็ว reload นั่นเองนะครับผมก็คือ รอบเนี้ย โดยส่วนตัวแล้วพี่ว่ามันน่าจะยิงแรงขึ้นมากนะเพราะว่ามันบวกในส่วนของระยะว่าถ้ายิงระยะเนี่ยบวกในส่วนของระยะเนี่ยมันจะยิงได้เต็ม damage นะครับแล้วก็มันบวกในส่วนของ damage 1ด้วยนะครับ มันเป็น skin ที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยถือแบบหล่อเท่เลยทุกคน มองอีกมุมนึงมันจะเหมือน Barrett มากเลยนะครับซึ่ง จริงอ่ะถ้าพายมันจะเหมือน Barrett มากเลยทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของไฮไลท์ปืนขอดกันสักหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปืนนี้แรงแค่ไหนนะครับไปเลยครับผม โอเคนะครับทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับไฮไลท์เนาะจะเรียกว่าไฮไลท์หรือเปล่าทุกคนเป็นปืนที่แบบมันดูว่ายังดูเล่นยากนะทุกคนนะพอเอาไปลองเล่นจริงๆแล้วทุกคน กระสุนมันไม่ค่อยจะโดนนะความแม่นยำมันค่อนข้างน้อยฮะลากหัวก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ในส่วนของ damage เนี่ย มันยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับ ยังอยู่ในระดับที่มันเบาอยู่นะแล้วก็ระยะใกล้เนี่ยจริงอยู่ที่กระสุนเนี่ยมันออกแบบเหมือนมันจะหนักหน่วงเนาะจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้โดนทุกนัดนะครับ ความแม่นยำมันค่อนข้างที่จะน้อยมากสำหรับปืน KORD อันนี้นะทุกคนนะพี่ยังมองว่า100เนี่ยพี่ให้แค่40ทุกคนพี่ให้แค่40นะครับมันยังมีบางเม็ดที่มันยังดูแรงแต่ถ้ามันโดนจริงมันก็แรงถ้าโดนทุกเม็ดนะครับแต่ถ้ามันไม่โดนเม็ด2เม็ดเนี่ยมันจะดูเบาทันทีเลยทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวปืน KORD ในวันนี้นะทุกคนเนาะก็พี่หมดไป10ใบนะครับหมดไปแค่10ใบนะครับถือว่าดวงดีเลยทุกคน ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีนะครับผม